ฮู้ยครับแม่นอิหยังนี่พี่น้อง ปาด ละโงกเหลียง อุ้ยบานหมดเลยครับหมู่นี่ โอ้โหครับเปียยาวไปฝุ่นเลย มันปู สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ มื้อนี้ผมปอนอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาเนาะ ได้ยินข่าวว่าเห็ดออกทางบ้านซับมงคลครับเฮาก็เลยขึ้นมาเบิ่งทางโค้งสี่สิบสี่สิมานบ่มาน ต้องลุ้นกันไปเนาะมื้อนี้เดินทางมากับบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
พบพ้อกันแต่เช้าๆของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะไปครับลุ้นกันเบิ่งหมานบ่ มาครับดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งแดงครับ โอ้ดอกงามเลยพี่น้อง มาหอดโคกอะตีสี่กว่าแล้วเนาะครับมื้อนี้ มีสองดอก เห็ดละโงกครับจนว่าบานแล้วพี่น้อง ผึ่งฝ้ายผึ่งไข่ครับ เห็ดออกห่างอยู่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกครับเออฝนคือทำทาสีลงเม็ดละบาดนี้พี่น้อง หัวเหลี่ยมโม่งๆครับ <laughs> โอ้เห็ดละโงก กะพอได้เลี้ยมอยู่พี่น้องแต่ว่าห่างอีหลี ก็สวัสดีตอนเช้าครับ <laughs> ตอนนี้ก็แจ้งแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งผลงานกันจังหน่อย <laughs> นี่ครับ <laughs> ก็ได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเห็ดคือออกแบบนี้บ่ <laughs> ออกห่างๆจังไดก็บ่ฮู้ครับ สงสัยมื้อหน้าสิได้ย้ายไปทางโคกซับ บ่ซั้นก็สิ ถามข่าวนะลูกจ้างเบิ่งเป็นใดเห็ดทางนั้น ก็อากาศดีเด้พี่น้องฝนก็ตกมาโคกก็ซุ่มเติบแล้วแต่ว่าเห็ดก็ ยังบ่ทันได้ออกดีเนาะ อาจจะรอแดดละมั้งบ่าวคิดว่า บ่าวบอยก็ตอนนี้ก็แยกกันไปไกลแล้วล่ะครับน่าจะบ่เห็นกันแล้วมั้งถ้าเห็นก็ตอนสรุปผลงานพุ่นล่ะพี่น้องไปครับก็ ยังลุ้นกันต่อไปหมานบ่หมานจังใดก็ได้พี่น้อง ฮู้ยครับแม่นอิหยังนี่พี่น้อง ปาด ละโงกเหลียง อุ้ยบานหมดเลยครับหมู่นี่ ผิดแต่ว่าออกหน่อยนะพี่น้อง <laughs> เห็ดละโงก ถ้าออกทุกหมู่น่ะโอ้ยปานนี้มันเต็มกระตาแล้วพี่น้อง นี่เขาย่างจนว่าลาแล้ว ต้องมาพ้อ บ่มีไข่บ่ น่าจะมีครับน่าจะ มีแค่นี้ล่ะ อุ้ยครับละโงกครับ <laughs> ละโงกลอยออก โอ้นี่ครับ สองตุ่มนี่งามๆเลยพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับ หน้าขาวหรือว่าขาวดินเนาะ อืม เน่าหมดครับ ลอยออกแต่ยามใดเนี่ย เห็ดหน้าขาวเนี่ย ดอกนี้ได้อยู่ดอกครับงามๆเลยเนี่ย อุ้ยแต่เสียดาย เอา สิบ่ได้จักดอกเลยติ หาเลี้ยมเห็ดหน้าขาวนะพี่น้อง หาเรียกเอาครับบางดอกก็เน่าบางดอกก็บ่เน่า จังซี่ก็เอาบ่ได้เด้นี่ เน่าหลายอยู่ครับ หน้าขาวอีกแล้วครับ อืมพี่น้อง อุ้ยอย่างงามเลยครับ สามตูมเลยละโงกขาว โอ้เพียครับ <laughs> แนมเห็นบานเปิ้งเซิงตะไก่เลยละโงกขาว อู้ครับพอของแซ่บอีกแล้วพี่น้อง เห็ดมันปูใหญ่ครับ โอ้เอาไปผัดนี่สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บมาก ปาดดอกไหม โอ้โหครับอย่างยาวไปฝุ่นเลย มันปู บ่าวกับหัวมันเฮ็ดกินได้จักอย่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวเคยเอาไปเฮ็ดแต่ผัดนะครับกิน ดอกได้เน่าก็บ่เอาครับ มีบ่พี่น้อง มีหลายสายพันธุ์อยู่ครับ บ้านบ่าวส่วนมากก็สิเห็นสีเหลือง สีชมพูก็มีแหน่แต่มันดอกบ่ใหญ่เนาะเราก็เลยบ่ค่อยได้เก็บเอา ส่วนมากจะเอาสีเหลืองนี่ล่ะ อืมนี่ครับออกเงาไปนี่ อู้ เดี๋ยวครับเปิดป่าดีๆก่อนพี่น้อง มาครับพี่น้อง สรุปผลงานเนาะสิกลับบ้านแล้วล่ะครับโอ้ยเมื่อยละ ย่างจนล้าไว้ต่อยพี่น้องเลยนะครับหมานอยู่ <laughs> เกียบบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะมาพอเห็ดมันปูหมู่หนึ่งนี่ ฟุกเลยครับได้แบบพัดแบบกระทะใหญ่เลยเนาะเห็ดมันปูนี่ บ่าวก็เคยเอาไปเฮ็ดกินตั้งแต่ผัดเด้อครับเด้อแต่ว่า อย่างอื่นนั่นบ่าวบ่เคยเฮ็ดกินเลยก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดกินได้บ่ แต่ว่าคันผู้ใดพ้อแล้วเจ็บนะครับลักษณะดอกของเขานะ ดอกคล้ายๆเห็ดมันปูน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันดอกใหญ่เนี่ยบางคนสิว่าเห็ดเบี้ยกินบ่ได้ครับนี่ กินได้มันดอกใหญ่เพราะว่า มันชื่อว่าเห็ดมันปูใหญ่ <laughs> ถ้าผู้ใดมี เอ่อเฮ็ดกินอย่างอื่นได้นอกจากผัดนี่ก็ เอ่อคอมเมนต์มาบอกบ่าวได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แนะนำให้ เฮ็ดให้สุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งเอาไปผัดครับบ่ว่าสิเป็นไปต้มหรือว่าไปลวกก็ได้ว่าแต่ให้มันสุกก่อนเนาะ มันจังแซ่บ <laughs> เห็ดมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดเอ่อละโงกเนาะพี่น้องเนาะหมานเป็นเห็ดละโงกเห็ด ละโงกทั้งบานทั้งตูมแล้วก็สิเป็นเห็ดหน้าขาวส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกบานแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาน่ะเข้าหาตอนเปิดคลิปน่ะเฮาอยู่โคกสี่สิบสี่ทางในเนาะบัดนี้ ก็ได้บ่หลายบ่าวบอยก็กลับบ้านไปได้ช่วงนั้นแหละล่ะครับโทรถาม <laughs> ก็เลยเฮาก็เลยเตลิดขึ้นมาโคกสะพานหินโคกสะพานหินก็มาได้เห็ดละโงกปลาปลายแล้วก็มาได้เห็ดมันปูนี่แหละพี่น้อง สรุปว่ามื้อนี้เฮาหาเห็ดทั้งสองโคกเนาะ <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้เฮากะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับจังใดกะขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ